ตอนนี้พักรถก่อนนะครับ โอเคครับจบคลิปก่อนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ม่อนแจ่มนะครับอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราเดินทางมาเที่ยวที่ ม่อนแจ่มนะครับเราจะพักที่นี่หนึ่งคืน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับช่วงหลังฝนตก ก็มาเก็บบรรยากาศช่วงหลังฝนตกช่วงเย็นช่วงสี่โมงเย็น ตอนนี้หมอก ก็มีทั้งวันนะครับวันนี้ไม่แดดไม่ร้อนนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตอนสี่โมงเย็น เราเพิ่งมาถึงแล้วก็มาเข้าที่พัก ตอนนี้ที่พักว่างเยอะนะครับ ช่วงฤดูฝนก็ขึ้นมาค่อนข้างลำบากนะถ้าฝนตก ทางชันมากก็ขึ้นลำบาก ตอนนี้ช่วงค่ำแล้วเราก็จะ เริ่มหาอะไรกินกันครับเดี๋ยววันนี้มากินหมูกระทะกันนะครับ ตอนนี้ฝนตกรินๆด้วยนะครับ บรรยากาศหนาวๆแอร์ไม่ต้องเปิดครับ ก็เก็บบรรยากาศรอบๆพื้นที่พักมาให้ดูนะครับ เผื่อใครมีโอกาสได้มาเที่ยวก็จะอย่าลืมมา พักที่นี่ได้นะครับที่นี่ชื่อ รีสอร์ทวิวงามนะครับ ราคาคืนหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพักได้สองคนนะครับ
สี่
พักได้สี่คนเนาะเพราะว่ามีสองเตียง เดี๋ยวจะรีวิวห้องพักให้ดูนะครับ ตอนนี้กำลังแม่บ้านกำลังเตรียม กับข้าวนะครับ หมูกระทะ หมูกระทะสี่ร้อยห้าสิบบาท เบียร์สามกระป๋อง น้ำโค้ก รวมรวมแล้วร้อยแปดสิบกว่าบาท
ตังทอนครับผม
ล่วงล่วง
เราจองห้องเป็นเป็นเต็นท์นะครับเป็นเต็นท์แต่ว่าเต็นท์ใหญ่เป็นเต็นท์แบบห้องแอร์นะครับ เป็นห้องแอร์ จุดนี้เป็นจุดของวิวงามจุดนี้จะเป็นจุดที่มีแอร์ นะครับ มีเตียงมีมีโซฟานะครับ โซฟาแล้วก็มีเตียง เตียงนอนสองเตียง นี่เตียงที่หนึ่งอันนี้ นี่เตียงที่สองนะครับ แล้วก็มีทีวี มีโต๊ะวางของนะครับ มีปลั๊กไฟสองรู มีไฟหนึ่งหลอด สองหลอดสามหลอด นะครับ แล้วในเต็นท์นี่ก็มีห้องน้ำด้วยนะครับมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำก็จะโครงสร้างก็จะประมาณนี้ มี มีอ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้ามีแชมพูมีสบู่มีกระจก มี ฝักบัวทำ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นที่ทำจากแก๊สนะครับ มีชักโครกนะครับ ค่อนข้างสะอาดเลยทีเดียวนะครับมีตัว พัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะครับ ห้องน้ำ ภาพรวมก็มีประมาณนี้นะครับ คืนหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับนอนได้สองคน คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยยังไม่รวมอาหารนะครับอาหารก็เราก็สั่ง ต่างหากนะครับ ก็มาใครที่ อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจเอาบรรยากาศเย็นๆที่ม่อนแจ่มก็ ลองมาดูนะครับ ไม่แพงมาก โอเคครับ ก็จบรีวิวตรงนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวไปทาน หมูกระทะกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้มากินหมูกระทะกันนะครับที่ ม่อนแจ่มนะครับ ตอนนี้ก็มารีวิวกินหมูกระทะให้ดูนะครับ กับบรรยากาศช่วงเย็น ที่ วิวงามรีสอร์ทนะครับที่ม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับช่วง ห้าโมงเย็นนะครับ หลังจากฝนตกแล้วนะครับวันนี้เราก็สั่งหมูกระทะมาทานกันนะครับ ก็เก็บบรรยากาศช่วงเย็นมาฝากนะครับใครที่สนใจมาเที่ยวก็อย่าลืม ก็ ช่วงนี้ช่วงฝนหน้าฝนนะครับก็น่ามาเที่ยวครับ มองไปทางไหนก็เขียวไปหมดนะครับก็ เก็บบรรยากาศช่วงเย็นที่ม่อนแจ่มนะครับบนดอย หลังจากฝนตกนะครับ อากาศเย็นนะครับไม่ต้องเปิดแอร์นะครับตอนนี้ เก็บบรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวให้ครบสิบนาทีก่อนครับเดี๋ยวจะปิดคลิป อร่อยป่ะเจล อร่อยไหม ก็ใครที่ติดตามผมอยู่ใน Facebook ครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ในเพจ หนุ่มอมตะเที่ยวกินเที่ยวนะครับ ก็เข้าไปดูได้ ช่วงนี้ก็จะเดินสายเที่ยวตลอดนะครับเพราะว่ามัน ทำงานหนักมาเยอะแล้วเป็นถึงเวลาพักผ่อน ขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้กำลังทานหมูกระทะกันอยู่นะครับแล้วก็มีหมอก หมอกก็กำลังลงที่เขาฝั่งด้านขวามือนะครับที่ ก็ตอนนี้ผมใช้กล้อง GoPro นะครับกล้อง GoPro ตั้งความคมชัดที่ โฟร์ เค นะครับ ก็จะ ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ตอนนี้จริงๆมันมืดนะครับแต่ว่า กล้องก็ปรับแสงหรือปรับ ทำให้มองเห็น ใน ธรรมชาติจริงๆมันมืดนะครับแต่แต่กล้องก็สามารถปรับภาพ ออกมาได้ชัดมากทีเดียวนะครับ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
หกโมงสี่สิบ
ตอนนี้หกโมงสี่สิบนะครับดูบรรยากาศที่ม่อนแจ่มนะครับ หลังจากที่ฝนตก ร้านนี้ชื่อภูวินคาเฟ่ครับ
ขึ้นขึ้นมาตรงบนนี่ครับผม ขึ้นมาตรงนี่ไอ้ตรงตรงบนนี่ เลยมาเจ้าหน่อยนึกว่าจะมี
มากินกาแฟที่ภูวินคาเฟ่นะครับ
ดอกมันเห็นแบบ ไม่สวยเหมือนตาจริงเนาะ
ก่อนเลยนะคะเมลอนชิมได้บริมาชิมได้อะโวคาโดชิมได้ค่ะ
มะละหวานสามสิบ สามลูกร้อย ใหญ่มาก นอน นอนใหม่ใหญ่มาก ไผ่ลำใหญ่มากครับ ขุดเอาแนวมัน <coughs>
ไอ้ไว้
ไปไม่ได้ไม่มีตังค์จ่ายเขา
เออเดี๋ยวหนูเอาไปจ่ายให้เข้ามาเลย
เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะ สกายวอล์ก ม่อนแจ่ม
ให้เขาดูด้วยว่าลูกพีช
เขาปลูกที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้รับมาน่าจะเป็นของจริง
ประเทศจีนเหรอ
ใช่
มันอยู่ใกล้ประเทศจีนเหรอ
เออมันเป็นของจีน
เหรอ
ใช่รับเขามาอีกที
ไทยเขาคงปลูกไม่ได้อะ
ใช่
อากาศไม่ได้
ทอ
อันนี้ก็พีชเหรอ
ใช่ค่ะ
เริ่มเลย
เจ๊คิดแค่นั้นแหละ
หน่อไม้โลยี่สิบบาทมั้ย
ไหน
อันนี้หนอนหนอนนึง
อ๋อลูกเหรอ
กำลังเขา
อะโวคาโดนะครับ
คือดินเนี่ยสไลด์ลงมาทับถนนครึ่งหนึ่งแล้วเราก็วิ่งได้แค่เลนเดียว
ที่ม่อนแจ่ม ลูกเท่ากำมือนะครับ
น้ำก็
ต้นนี้ดกมาก
ไหลแรง ใช่ ตรงร่องน้ำที่ไหลมาจากถนน
ครับอะโวคาโดนะครับ
ก็คือเขาก็เสีย
ลูกเบิ่มนะดกมาก
ถ้าน้ำป่าไหลหลากมาดิเสร็จเลย <laughs> นอนอยู่ข้างล่างพอดี
ใช่เหมือนที่พี่ไปอะไรนะอ่า ที่ที่ฝนมาก่อนหน้านี้ที่ ที่อะไรนะ
ดูนะครับ
ไปมา
ดกมากเลยนะครับอะโวคาโดอยู่ข้างทางอยู่
น้ำไหล ทางจากบ่อเกลือ
ตรงวิวงามรีสอร์ท
อ๋อ
ว่ามาเดี๋ยวกูโดนฝนอีกแล้วเหรอบอกเมื่อวานนะโดนฝน
ก็แพลนว่าจะไปน่านกันว่าจะไปนอนบ่อเกลือแล้วทีนี้
คือต้องหาที่พักก่อนที่พักหายากมาก
อืมครับมีแต่ลูกใหญ่ๆครับ เท่ากำมือ
เพราะที่พักมันจะไม่หาง่ายเลย ไหนก็เต็มเต็ม
เลี้ยงสา มันน้ำท่วมเลยเสียโปรแกรมพันเนี้ยขายกิโลเท่าไหร่
ค่ะ สามโลร้อย
สามโลร้อยเหมือนกัน นี่ก็สามโลร้อย
อืม สีดำคือใกล้สุกแล้วก็ประมาณพรุ่งนี้
อะโวคาโดเก็บที่ไหนนี่
ที่สวน
ปลูกที่นี่เหรอ
ปลูกเองค่ะ อย่าพอตับละ
ขอถุงด้วยค่ะ
ข้างบนขึ้นไปถ่ายได้ไหม
ใช่ค่ะ
ซื้อไปก่อนนะไปขึ้นไปถ่ายแป๊บหนึ่ง
นี่ไงสวนผัก
อันนี้ไม่มีผักแล้ว เริ่มใกล้ อันนี้จะปลูกสตรอเบอรี่
อยากอยากถ่ายไอ้ผักเขียวๆเนี่ย
อ๋อ ขึ้นไปได้ค่ะ
ว้ายแดด
ตอนนี้ข้างบนกำลัง
จัดนะนี่
เก็บผักกันครับ กำลังเก็บผักกาดครับ ขอถ่ายหน่อย สัมภาษณ์ด้วย เอาเอาเก็บไปส่งที่ไหนนี่
อันนี้ เขา
ฮะ
มาให้เขาขอเป็นคนงานมาอะไร
อ๋อ ไอ้กิโลดิ
สิบโลครับ
สิบโลอ่ะ เอาไปส่งข้างล่างใช่ไหม ที่ไหน
ตรงข้างล่างค่ะ
ที่ไหนครับ
อันนี้รอบ อันนี้จะส่งจะไปสี่มุมค่ะ
สี่มุมเมือง
ค่ะ
สี่มุมเมือง สัมภาษณ์หน่อยอู้ เก็บสดๆเลยเนาะ
จ้า
ผักกาดห่อผักกาดขาว
จ้า
ปลูกกี่เดือนครับนี่
ประมาณห้าสิบวัน
ห้าสิบวันใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้แม่ค้าอยู่ที่นี่ใช่ไหมอยู่ที่แม่แจ่มนี่ใช่ไหมไอ้ม่อนแจ่มนี่นะ
ค่ะ
อืม อันนี้เพิ่งเก็บมาตอนเช้านี่ใช่ไหม
เก็บตอนเช้านี่ค่ะ
เอากองกองรวมกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมีรถมารับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะไปถึงสี่มุมเมืองวันไหนเนี่ย
พรุ่งนี้เช้าค่ะ
พรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวสัก สองโมง สักสองโมงสามโมงก็
ครับ โอเคยังไงเห็ดไทย
ห้าจานเนี่ยสองร้อยเจ้า
เห็ดไทย
อืมสองร้อยยี่สิบเนาะ
เต้าใช้ยังไง
อันหน้า อันนี้ คู่ละสาว
คือละเก้า
นี่สิบบาท นี่อันนั้นหนุ่มๆนี่
อ่อนๆ
ไทย
เออนั่นแหละ
เห็ดไทยนะหลายวันแล้ว ของฝากทางขึ้นแม่แจ่มนะ
การเนี่ยของเรา
แวะซื้อเห็ดครับที่
เจ้า
ทางมาฮะ ทางไปลำปาง
มันก็แยกกันทาง กระตูมเอาไหมคะ มีแถมไหม แถมคืออะไร มันไม่มีลูกแถมค่ะใส่ ใส่ชอบแล้ว
มาใหม่ๆนะครับจากป่า
ไปกลางวันอ่ะก็ไปมาสามรอบแล้วถ้าไปกลางคืนก็ได้ตัวละ
เรากำลังจะมุ่งหน้าไปลำปาง มาจากเชียงใหม่นะครับ
ห้าสิบเหมือนกันค่ะ
กองละห้าสิบบาท เห็ดกองละห้าสิบบาทนะครับ ฮบเกิด ภาษาเหนือเรียกฮบเกิด
อันอันนี้เอาไหมกระจงกระจง
ลกวัวลกควาย เห็ด เห็ดป่า
ที่บ้านสี่สิบหรออันนั้นเฮ็ดแดงกอนอันนี้เฮ็ดลม
เห็ดป่า
ห้าสิบเหรอ อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
เอาหมดเลยเหรอ
แวะแวะซื้อเห็ดเห็ดไข่นะครับที่ตลาดแม่ทา
แถมได้ไหม
คนละไม่ได้เจ้า คนไปหลายคน สี่จาน
ขนาดหลายคนแกนเท่เนาะ
ผักไปผักไปต้มแกงอร่อยนะ
เก็บมาจากไหนนี่
กินไหมกินผักไหม
ฮะ
เก็บมาจากไหน
ผักแกงอ่ะอร่อย
เก็บแถวไหนเก็บป่าแถวไหน
อร่อยนะ
ปลานี่
นั่นหอมแย่
ปลาไหนนี่กะ
นี่เขาเรียกอะไรป่าอะไร
หอมแย่กับหนอกับ
ป่าแม่ทาเหรอ
ปลาแม่ท้านี่กะ
นะ
ดอยตั้งเพนะไหนมันละหันนี่นะไหนไก่
เอาไว้กับหนอกับน้ำพริก
อันนี้เชียงใหม่ใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ผักชีนะหอมแย่
เจ้าอันนี้ปลาแม่ท้าหรอก
แม่ทาจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม
อร่อยล้างล้างก็กินได้
เจ้า ลำพูนกะ
ลำพูน
เจ้า
กับน้ำพริกก็ได้
อ๋อ
แม่ท้าลำพูนนี่กะ
กับแกงก็ได้
มัดอะไรยาย
อันนี้ห้าบาทอันนี้สิบบาท
แม่ทาลำพูน
อันนี้ต้มแกงอร่อยนะเนาะเนี่ยต้มแกงไหม เอางอ